แล้วแต่
อ๋อจริงๆก็คือเป็นเพลงคืออย่างที่บอกว่าเออมันแต่งมันหาเพลงยากมากเพราะว่าเพลงตัวเองมันก็ไม่ค่อยเหมาะเพลงใหม่ล่าสุดอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าร้องเพลงแบบ รักรักหวานหวานมันก็อ่าเดี๋ยวก็จะดู อ่าเลี่ยนเกินไปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจผมก็เลยอ่ะแต่งเพลงใหม่เลยละกันเป็นเพลงชื่อว่าชาเม่ไปเลยเพราะว่าไหนก็มางานเปิดตัวเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยเอา
แรงบันดาลใจในการเพลงนี้
แรงบันดาลใจก็คือสโลแกนของชาเม่เลยคือแบบเสน่ห์ของความขาวความสวยอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาธีมตรงเนี้ยมาเหมือนแบบเป็นมุมมองที่ผู้ชายมองเข้าไปว่าแบบเวลาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยและขาวอ่ะก็คงต้องหยุดดูก่อนผมต้องแบบต่อให้บางทีเรามีแฟนอยู่แล้วก็ตามแล้วก็เฮ้ยขอมองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแรงบันดาลใจเป็นบุคคลไหมครับบุคคล เออคนข้างๆไหม
ก็
เออ ถามเลย
ก็ต้องมีอยู่แล้วมันก็ต้องมีแบบตามตามโจทย์เพลงตามชาเม่ตามธีมอะไรเงี้ยก็คือก็เพื่อเพื่อก็เพื่อชาเม่อยู่แล้ว
ใช่ไหม
การ์ตูนล่ะคะเป็นไงบ้าง เออ
อ่า
รู้ไหมคะว่าต้นจะแต่งเพลงมาให้อะไร
เซอร์ไพรส์เลย
ก็ทราบว่าจะมาร้องเพลงอะค่ะค่ะ ก็ทราบว่าจะมาเล่นมินิคอนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ไม่ฟังเลยผมเห็นไม่ฟังเลยไม่ตั้งใจฟัง
ฟัง
อะไร
ตั้งใจฟังจำได้แล้วจำเนื้อได้แล้วค่ะ
โอ้โหเวอร์ไป
<laughs> ค่ะก็เพราะดีค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าคือเขาเป็นคนมีความสามารถด้านนี้อยู่แล้ว ก็ดีที่ได้แบบเหมือนแบบได้แสดงความสามารถตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ก็ดีใจค่ะ ก็เพราะดี
มีเขินไหม มีเขินไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เขินเพลงอ่ะเขินคนร้องมากกว่า
ต้นขาถือว่าครั้งนี้เป็นการแสดงความรักอย่างชัดเจนเลยหรือเปล่า
เออ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นแหละพี่มันก็เราก็ปกติเราก็ร้องเพลงอยู่แล้วปกติแต่แค่ ปกติผมก็จะร้องเพลงแปลงของผมอยู่แล้วเวลาไปงานอีเวนต์หรือว่าอะไรแต่ว่าอันนี้คือพิเศษนิดนึงแล้วกันเป็นก็เลยแต่งเพลงใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ต้องแบบว่าอะไรขนาดนั้น
บรรยากาศ
แต่จะทำให้แบบว่าใครหลาย ๆ คนก็บอกว่ายิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ของเราอะไรเงี้ยของทั้งคู่
ตอกย้ำไหมผมก็คิดว่าสมมุติถ้า ถ้าเป็นคนที่ผมสนิทถ้าเป็นคนที่ผมรู้จักหรือว่าเราเห็น เขามาตลอดแล้ววันนี้เขาประสบความสำเร็จผมก็อยากจะทำอะไรสักอย่างให้เขาไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นซื้อของขวัญแต่ว่าของขวัญมันก็ปกติทั่วไปอ่ะแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้มันมากกว่านั้นคือแบบเราก็เป็นที่เราถนัดละกันเอาเป็นเพลงละกันอะไรเงี้ยครับ
และถือว่าสถานะตอนนี้เป็นอะไรคะ
อะไรนะ
ในสถานะอะไร สถานะอะไรนะตอนนี้
ฐานะ ฐานะอะไรดีอ่ะ
ผู้ชายต้องตอบสิคะ
ก็
ผู้ชายต้องตอบด้วยนะ
ยังไงก็ได้อ่ะของผมมันไม่ไม่ซีเรียสอยู่แล้วอะครับ
ใช้คำว่าแฟนได้หรือยัง
ฮะ
ใช้คำว่าแฟนได้หรือยัง
ถ้าแฟนเลยมันจะไปกดดันการ์ตูนเกินไปหรือเปล่า
เป็นคนที่พิเศษที่สุดหรือเปล่า
กลัวเอาไม่อยากให้คำนิยามมันต้องมากดดันตัวเองผมว่านะเอาตอนนี้เอาเป็นว่าเป็นคนที่โอเคผมคุยด้วยแล้วสบายใจที่สุดตอนนี้อ่าก็คือผมไม่รู้ว่าอีกกี่ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงนะเพราะสมมติเราพอดีเราพูดไปตอนเนี้ย วันพรุ่งนี้หรือวันอาทิตย์อาทิตย์หน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วบางทีมันไม่รู้ไงฉะนั้นเอาเป็นว่าอีกสมมุติถ้าอีกสองสามปีข้างหน้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่ผมว่าความสัมพันธ์คงไม่ต้องพูดถึงแล้วแหละ คือแบบเอาเป็นว่าวันนี้คือมันก็ happy ดีอยู่แล้ว
แล้วตูนล่ะ ต้อลเขาบอกแล้วว่าเราคือเป็นผู้หญิงที่สนิทที่สุด แล้วเราล่ะต้อลล่ะเป็น
ก็เหมือนกันค่ะ ก็ตอนนี้ก็ก็คุยกับเขาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ประมาณนี้ <laughs> ก็ก็ถือว่าสนิทกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็น่ารักคอยแบบเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
ถือว่าเขาอยู่ข้างๆกันตลอดเวลาว่างั้น
ค่ะ
ถามอีกไหมคะก็ยังไม่ เห็นด้วยกับต้อลใช่ไหมคะที่บอกว่ายังไม่ขอใช้คำว่าแฟน
ใช่ก็ตูนว่ามันเหมือนเป็นคำจำกัดความที่แบบ มาแบบ เหมือนแบบอาจจะแบบกดดันกันทั้งสองฝ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากให้ไปเรื่อยๆมากกว่า เพราะว่าทุกวันนี้ที่เราแบบใช้ชีวิตกันมันก็แบบสบายๆดีอะค่ะ ก็คือเหมือนแบบเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็ happy ดีค่ะ
อย่ากลัวเรตติ้งเขาตกไม่มีอะไรหรอกอย่ากลัวเรตติ้งเขาตก
อ่ะแล้วต้อลไม่กลัวเรตติ้งต้อลตกเหรอคะ
ผมโหยผมผมมาเฉยๆอยู่แล้ว
ไม่ใช่
มีอะไรอีกไหม อ่ะอยากให้อวยพรตูนหน่อยอ่ะ
ก็ขออวยพรนะครับตูนนะครับกับธุรกิจ ชาเม่นะครับเป็นธุรกิจแรกที่ตั้งใจมากๆที่ผมเห็นความตั้งใจของเขาแล้วก็เชียร์ด้วยที่มาหุ้นกันทำนะครับผมก็ขอให้กิจการประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับเจริญก้าวหน้าเติบโตขึ้นไปทุกๆปีนะครับผมแล้วก็มีเงินมีทองนะครับแล้วก็มาแบ่งๆผมบ้างนะรวยๆแล้วนะครับ